มันมีหุ้นบางตัวนะที่วันนี้ยังคง laggard ภาพรวมอยู่แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราเริ่มเห็นสัญญาณของการฟื้นตัวของเขาที่เร็วกว่าอุตสาหกรรมแต่ทีนี้เราก็เห็นว่าเขาฟื้นตัวขึ้นมายังฟื้นน้อยกว่าหุ้นโรงแรมตัวอื่นมากนะครับดังนั้นเราก็มองว่าหุ้นจีนครับอยู่ในจุดที่น่าสน
เอาละครับ ไปปิดท้ายกันที่ 2 หุ้นเด่นจากหลักทรัพย์ UOB เคเฮียนประเทศไทย โดยคุณกิจพณ ไพรไพศาลกิจนะครับ 2 หุ้นเด่นนี้มาจากธีมไหนและเพราะอะไรถึงเลือกมาฝากกับเราในวันนี้ครับคุณกิต
โอเคครับก็ต้องบอกว่า2หุ้นเด่นตรงนี้ครับมาจากธีมที่เราคิดว่าเอ๊ะมันมีหุ้นบางตัวนะที่วันนี้ยังคง laggard ภาพรวมอยู่แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราเริ่มเห็นสัญญาณของการฟื้นตัวของเขาที่เร็วกว่าอุตสาหกรรมแล้วนะครับเราก็เลยเลือกมาคุยกันตัวแรกครับเรามองตัวของทางด้าน VARANDA ครับ
วิลันดานะครับตัวนี้ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่เป็นโรงแรมใช่ไหมครับคุณกิตตัวนี้ผมไม่ได้ตามเลย
ใช่ครับตัว VARANDA เป็นโรงแรมนะครับถ้าผมพาท่านไปดูไกลๆก่อนก็จะเห็นว่า VARANDA เองเนี่ย เข้าตลาดมาหลายปีแล้วนะครับก็คือเข้ามาช่วงประมาณแถวๆปี
ครับ
19 นะครับก็ต้องบอกว่าเข้ามากลางๆปีนะพอเจอ 20 ปุ๊บก็เจอโควิดเลยนะครับเจอโควิดปุ๊บราคาก็ร่วงแรงเลยนะครับจากประมาณแถว9บาทเนี่ย10บาท9บาทเนี่ยลงมาในระดับประมาณแถว 4-5 บาทเลยนะครับแล้วก็ฟื้นตัวขึ้นมาแต่ทีนี้เราก็เห็นว่าเขาฟื้นตัวขึ้นมายังฟื้นน้อยกว่าหุ้นโรงแรมตัวอื่นมากนะครับหุ้นโรงแรมตัวอื่นอย่าง มินเซ็นเทลเอราวัณเนี่ยวันนี้ฟื้นตัวขึ้นไประดับ 130% 40% แล้วผมลองทำให้ดูก็ได้นะครับว่าถ้าเราลองเปรียบเทียบกับการเคลื่อนไหวของมินนะครับเซ็นเทล ครับเอราวัณนะครับเราก็จะเห็นว่าถ้าเรานับจาก bottom ของตลาดช่วงที่มันเป็นช่วงโควิดก็คือประมาณปลายเดือน มีนาคมนะครับเราก็จะพบว่าเนี่ย คนอื่นเนี่ยขึ้นไป100 180% แล้วนะครับ VARANDA เนี่ยยังอยู่ประมาณ 50% เองนะจากแถวโควิดตรงช่วงนั้นนะครับแต่เราจะเห็นว่าวันนี้ไอตัวโรงแรมส่วนใหญ่นะครับจะมีการกลับมามีกำไรหรือกลับมามีรายได้ที่เป็นบวกเนี่ยในช่วงประมาณแถวแถว ไตรมาส 3ไตรมาส 4นะครับไตรมาสประมาณไตรมาส
ครับ
4หรือบางคนอาจจะเป็นไตรมาส 1 ปีหน้าแต่ VARANDA เองเนี่ย น่าจะเริ่มเห็นผลประกอบการกลับมามีกำไรตั้งแต่ประมาณช่วงไตรมาส 2 ปีนี้แล้วนะครับก็คือแปลว่าน่าจะเร็วมากกว่าคนอื่นพอสมควรเลยนะครับดังนั้นก็แปลว่าภาพของผลประกอบการของเขาที่เริ่มกลับมาน่าจะมีกำไรเร็วกว่าหุ้นกลุ่มโรงแรมตัวอื่นเนี่ย ทำให้ด้วยราคาปัจจุบันที่ laggard อยู่เราคิดว่าน่าสนใจครับแล้วก็น่าจะเห็นการ วิ่งไล่ตามกลุ่มหรือน่าจะมี performance ที่ดีขึ้นในช่วงต่อไปนะครับดังนั้นก็มองว่า VARANDA น่าสนใจครับที่สำคัญก็คือถ้าเรามามอง ตัวของทางด้าน VARANDA เอง จริงๆแล้วมันจะมีคนที่มีหุ้นตัวนี้อยู่เยอะก็คือในโซนแถว6บาทกลางๆถึง7บาทกับแถว9บาทขึ้นไปครับนั่นแปลว่าในโซนแถว6บาทปลาย7บาทแถวนี้เนี่ยเป็นโซนที่น่าสนใจแล้วก็เราลุ้น upside ด้านบนได้ในโซนประมาณแถว8บาท50ถึง9บาทครับ
ครับ นะ VARANDA นะครับ เป้าพื้นฐานตกลงเท่าไหร่นะครับคุณกิตครับ
เป้าพื้นฐาน อยู่ที่ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นตัวที่เราไม่ได้ทำในเชิงพื้นฐานนะครับแล้วก็ในตลาดเองก็ไม่มีคนดูหุ้นตัวนี้เลยนะครับเราประเมินเป้าหมายทางกลยุทธ์เนี่ยอยู่ที่บริเวณ9บาทครับ
อ๋อ ครับ ทาง ครับเป้าเชิงกลยุทธ์นะครับต้านแถวๆ9บาทนะครับ
ครับ
เอาละครับมาดูหุ้นเด่นตัวที่2จาก UOB เคเฮียนประเทศไทยครับ
โอเคครับ หุ้นเด่นตัวต่อมานะครับที่เรามองว่าน่าสนใจเนี่ยก็อย่างที่เราบอกเมื่อกี้ครับว่าในเมื่อน้ำท่วมแล้วเราไม่แน่ใจว่ามีตรงไหนที่ดอนบ้างเนี่ยเราก็อาจจะไปหาที่ดอนที่อื่นก็ได้นะครับซึ่งเราชอบหุ้นจีนครับเรามอง BABA80 ครับ นะครับ
BABA80 นะครับซึ่งสามารถซื้อนะเหมือนกับหุ้นตัวหนึ่งในตลาดหุ้นบ้านเราได้เลยใช่ไหมครับคุณกิตครับ
ใช่ครับ พอพูดBABA80เนี่ยหลายคนก็อาจจะเอ๊ะมันคือหุ้นอะไรก็ จริงๆแล้วมันคือหุ้นอาลีบาบาครับนะหุ้นอาลีบาบาเนี่ยจดทะเบียนอยู่ในตลาดหุ้น NASDAQ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมีจดทะเบียนอยู่ตลาดหุ้นฮ่องกงด้วยนะครับใน NASDAQ ชื่อ BABA ในตลาดหุ้นฮ่องกงชื่อ 9988 ครับ
อืม
ซึ่งเราก็จะเห็นว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะเคลื่อนไหวสอดคล้องกันนะครับราคาหุ้นเริ่มผ่าน downtrend ขึ้นมาแล้วแล้วก็ เรามองว่าการที่จีนเองเริ่มมีมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจเริ่มมีสติมูลัสเนี่ยมันทำให้ภาพของการฟื้นตัวของหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจจีนเนี่ยน่าจะมีการฟื้นตัวที่ดีเมื่อเทียบกับภูมิภาคอื่นของโลกซึ่งเข้าสู่ช่วงของการใช้มาตรการทางด้านการเงินที่ตึงตัวนะครับดังนั้นเราก็มองว่าหุ้นจีนครับอยู่ในจุดที่น่าสนใจแล้วก็ในเมืองไทยตอนนี้เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อกองทุนก็ได้เราไม่จำเป็นจะต้องไปเปิดพอร์ตแล้วลงทุนเอาเงินไปต่างประเทศก็ได้เราสามารถซื้อหุ้นบางตัวซึ่ง มีการจดทะเบียนเป็นในรูปแบบของ DR ที่เมืองไทยนะครับก็เป็นใบสำคัญแสดงสิทธิ์ซึ่งมันจะเคลื่อนไหวอ้างอิงกับตัวของทางด้านอาลีบาบาเลยก็ชื่อว่าBABA80ครับ
ครับBABA80นะเป้าสักเท่าไหร่สำหรับBABA80ครับ
ครับก็เรามองภาพของความเคลื่อนไหวในเชิงกลยุทธ์เนี่ยน่าจะมีเป้าหมายประมาณแถว 5.50 บาทนะครับ
นะครับสำหรับตัว BABA80นะครับ
ได้ครับ
แล้วถ้าใครสนใจมีโปร 15 เดือน 6 ครับ สมัครชมย้อนหลัง 001 ถึง 008 หลักสูตรล่าสุดที่เพิ่งจบไปเมื่อวันเสาร์เนี้ยนะครับ รับส่วนลดไปเลย 1,500 บาท และส่วนลดพิเศษเพิ่มถ้าสมัครวันนี้อีก 5% และ สิทธิ์ในการสั่งจอง pre-order เสื้อ MP Shirt ปี 65 ในราคาพิเศษด้วย สนใจเชิญนะครับ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ